เออดอกกระเจียวนี่แหละอันโตเขา
เฮ็ดเพียง
โตเขาอัน อันนั้นเนาะ
เฮ็ดเพียง
โตอยู่ในอันบ่อนเขาท่องเที่ยวเนาะ
อืม
งามๆมันเนาะ
เออเขาเอาไปปลูก เขาเอาเสียดายนี่แล้วเขาเอาไปปลูกปลูกแล้วเขาบอกกินได้
อืม
เขาเอาไว้ให้มันใหญ่
บนท่องเที่ยว
มันใหญ่เป็นเป็นแบบนี้เลย
อ่ะ
ทำกิน
หน้ากับฝนบ่ตกลงใส่ แห้งกระแดงอยู่แบบนี้เลย
โอ้ แล้วเวลาแตกเหือบเลย
<laughs> แต่เขิบเลย ฝนเอ่ยคือบ่ตกลงมาแน่
แตกเหือบบ่พาวตกในหน้าบ้านแล้วก่อน
ตายโลด
เป็นแล้วสิบ่ได้คน หมักคอมอันนี้กลางชุกเลย
เขาสิว่าแล้วเห็นแก่โต คือบ่ให้มันตกก็อยากดำ แต่พอพามาเลาะบึงนาโคก
เด็กสนามของน้ำเด็ก
นา นาหินบนผ้า
ดอกกระเจียวอันนี้แล้วอัน
ดอกกระเจียวน้ำเจ้าน่ะงามดอกกระเจียวนี่นะดอกกระเจียวแดงอันนี้นะ
ดอกกระเจียวแดงอะไร
ดอกกระเจียวงามได้น้ำเจ้านะ
เอางามเลยนะคะ
กินไม่ได้ได้นะ
ฮะ
กินไม่ได้
ถูกสนักให้เลย งาม
กินไม่ได้เนาะ
เออกินได้คือกัน กินได้แต่มันยังหน่อยผู้
เออ
แต่ซ้ำนี่แล้วมันกินบ่ได้มันแก่
เออ
แต่มันยังหน่อยจะเห็นเลยเฮาไปหากินเนี่ยจะว่าดอกกระเจียวเพียง
อืม
ดอกกระเจียวอันนี้แหละ
เออ
แต่ว่าเฮาบ่เอาไปกินแล้วมันแก่แบบนี้
อืม
แก่แล้วมันก็เป็นดอกกระเจียวอันนี้
เออ ตะกร้าอันนี้ก็หักลกได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ทำไม ทำไมลายได้ได้ลายดอกได้ถ่ายหูคักละ
ผู้พาห้องอยู่
งามได้เลย
อืมพาห้องอยู่ฮือฮือ
พอห่อจะมาจะเมื่อ
ใช่ว่าเก็บเก็บอันนั้นวะ
เก็บน้ำ
เก็บเพชรวะ
ตักเก็บแล้ว
ฝากเก็บแล้วเลย
เออ